ทำไม่ได้เพราะว่าเรา เราเรากำหนดไว้ว่า เราให้กรมการปกครองเนี่ยซึ่งดูแลเรื่องการจดทะเบียนสมรสของชายหญิงเนี่ยมาดูแลเรื่องการจดทะเบียนคู่ชีวิตนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะจดทะเบียนคู่ชีวิตได้เนี่ยอย่างน้อยฝ่ายปกครองเนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่าคนเนี้ย ได้จดทะเบียน แล้วหรือยัง เพราะในนี้เราห้ามเรื่องการจดทะเบียนซ้ำไว้ในกฎหมายชัดเจน ไม่มีการจดทะเบียนซ้ำถ้าเขาเขาจดชายหญิงหรือจดชายชาย ก็ยังไงก็คือต้องอยู่ในทะเบียนของกรมการปกครองอยู่แล้ว เราถึงไม่ได้ยกหน่วยงานอื่นขึ้นมารองรับกฎหมายตัวนี้ เราก็ยังให้กฎหมายตัวนี้หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ยังไปไว้ที่กรมการปกครอง จริงๆเราตอนแรกช่วงร่างกฎหมายเราก็เถียงกันอยู่พอสมควร ว่าเราจะให้พม.มารับผิดชอบตัวนี้แทนไหม กระทรวงพัฒนาสังคมเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ และเป็นเรื่องคุ้มครองเอ่อเรื่องของสังคมเรื่องของอะไร แต่ว่าเขาก็บอกก็เป็นประเด็นที่ท่านถามนั่นแหละ ก็คือว่าเราจะไปตรวจทะเบียนซ้อนได้อย่างไร ถ้าเกิดแยกมาจดที่พม.เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะ ป้องกันการจดทะเบียนซ้อนก็คือต้องให้ปกครองเข้าเหมือนเดิม กฎหมายก็เลยจากจริงๆตอนร่างร่างให้เป็นพม.
อืม
อ่าตอนผมร่างเนี่ยร่างให้เป็นพม.แต่ว่าพอเข้าที่ประชุมแล้วก็ด้วยประเด็นของท่านนี่แหละ
อืม
ก็ทำให้เราต้องก็คือกระทรวง กรมการปกครองก็ ต้องเป็นผู้รับ หน้าที่ตรงนี้ต่อไป สมรสกันเนี่ยก็คือสมรสกันตามกฎหมายของ ของไทยเนี่ยคือผู้หญิงผู้ชาย คงจัดงานแต่งงานสมรสอะไรกันอย่างนี้แบบเนี้ยสมรสเป็นจดทะเบียนสมรส ภาษาอังกฤษเป็นคำว่า marry แต่ว่าถ้าคือท่านท่านท่านคงของกฎหมายของเราใช้คำว่า partnership
อืม
เพียงแต่ว่า ของเราเนี่ย กฎหมายในเนื้อในเนี่ย เราล้ำไปกว่า partnership ของกฎหมายต่างประเทศ คือต่างประเทศมีอยู่สองแบบ ต้องเล่าให้ฟังอังกฤษฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์สวีเดนพวกนี้ไม่เหมือนกัน บางประเทศ เขาก็ให้เป็น marry
อืม
บางประเทศเป็นแค่ partnership อ่าฮะ ตอนเราร่างขึ้นมาเนี่ยจะต้องต้องต้องบอกก่อนมันตอนที่เรายกร่างขึ้นมาเนี่ย เราเรา ปรารถนา ในเรื่องของให้เขา คู่คนคู่หนึ่ง อยากจะผูกพันกันแค่ไหน ก็ให้ขึ้นไปจดทะเบียนเป็น partner กัน แล้วก็ระบุลงไปใน
อืม
ในในสัญญาว่าอยากจะผูกพันกันแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหน
อ๋อเรื่องนั้นเรื่องนี้จะเอายังไงอ๋อ
อ่าก็คือเป็น partnership
ครับ
อ่าแต่พอเราเสนอร่างกฎหมายเข้าไปเนี่ย ทางกรรมาธิการทางอะไรกลับมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สมควรที่จะยกฐานะขึ้นมาให้เปรียบเสมือน
เป็นเป็นคู่สมรสอ๋อ
การสมรส เพราะฉะนั้น ชื่อเนี่ยมันเป็นการจดทะเบียนคู่ชีวิต
อ๋อ
แต่ในเนื้อหาของมันเนี่ยมันเทียบเท่าทะเบียนสมรส
กับการสมรส
ในแต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะต่างกัน ภาษาไทยเนี่ย ต่างกันนิดนึง แต่เนื้อหา แยกกันไม่ออก มันไม่มันเลยกลายเป็นกฎหมายไทยที่ ที่กฎหมายไทยฉบับเนี้ยก็คือจะบอกจะไปเหมือนของฝรั่งประเทศใดประเทศหนึ่งเป๊ะๆไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนละ
ไม่มันไม่เหมือนเลย เพราะว่าของเมืองนอกเนี่ยเขาแยกออกมาเลยว่าเป็น marry หรือว่าเป็น partnership อ่าแต่ของเราเนี่ยชื่อเป็น partnership แต่เนื้อในเป็น marry ทำได้ครับ
แต่เนื้อหาเป็นสมรส
เพราะว่าในกฎหมายเรามีเงื่อนไขแค่ว่า ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นคนไทยมีสัญชาติไทย เพราะฉะนั้นแทนที่เราทุกวันเนี้ย เราเสียคนไทยไปนะครับ โดยการที่เราต้องบินไปจด ถึงถึงเราไม่มีกฎหมายก็จริงนะครับ แต่ทุกวันนี้คนไทยบินไปจดทะเบียนกับสมรสกับคนต่างประเทศ ที่ประเทศที่เขามีกฎหมายแล้วเนี่ยเยอะมาก เหมือนกับเหมือนกับเรายอมรับว่ามีบ่อนคาสิโนอยู่รอบประเทศไทย แต่ก็มีคนไทยไปเล่น ลักษณะเดียวกัน คนไทยก็บินไปจดทะเบียนสมรส ที่ต่างประเทศเยอะแยะ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละ โดยอาศัยทะเบียนสมรสของต่างประเทศ แต่ทำไมเราไม่ออกกฎหมายตาล่ะในเมืองไทย เพื่อให้คนเมืองนอกเนี่ยมาจดทะเบียนสมรสในไทย ใช้ชีวิตในเมืองไทย เอาเศรษฐกิจมาใช้ในไทย คือทุกวันนี้มันกลายเป็นว่าเราเนี่ยเอาเศรษฐกิจไปเสียให้คนเมืองนอก แต่ถ้าเราเกิดเราเปิดกฎกฎหมายตัวนี้คนเมืองนอกมาจดทะเบียนที่เมืองไทยและใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ฝรั่ง
ฝรั่งยิ่งชอบใหญ่
ชอบคนไทยเยอะแยะต้องเข้าใจสังคมว่าจริงๆ
ใช่
คนพวกนี้มีตัวตนอยู่รอบข้างเราไปหมด ผมไม่เชื่อหรอกว่าชีวิตคนคนหนึ่ง จะไม่เคยผ่าน คืออย่างน้อยๆ ถ้าไม่ไม่ใช่คนในครอบครัวพี่น้องลูกป้าน้าอา
เพื่อนบ้างครับ
ก็เพื่อนฝูงก็ต้องเป็น ถ้าเพื่อนฝูงไม่เป็นเพื่อนร่วมงานก็ต้องเป็น มันมันมันผสมอยู่ยังไงคุณแทบจะเดินผ่านตัวตนเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ให้โอกาสเขาสิ ให้โอกาสเขาเข้ามาใช้สิทธิ์ มีสิทธิ์หน้าที่เหมือนเหมือนคนอื่นเขาบ้าง